โอ้ย
โอ้เหลี่ยมเจอ
ตีเลย
ตีจึ๊ก
อุ้ย
เด้งตี
อุ้ย
ตีเด้งจึ๊ก
ตีเลย อุ้ย
ยัด
เลย อุ้ย ปั๊บอุ้ยปั๊บปั๊บ
ตี
อุ้ย ตีเลย
ตี
อุ้ย
ตี
ปั๊บอุ้ย ตี
เด้ง
ปั๊บ อุ้ย ตีเลย
ยัดมาถีบจึ๊ก
อุ้ย
ตีซ้ายก่อน เตะให้เข้า ซ้ายก่อน ซ้ายถีบไปตีไป ซ้ายไป
ปั๊บ ปั๊บ
โอ้
โอ้
ซ้าย
อุ้ย
ถีบไป
อุ้ย
โอ้หลวม
อุ้ย
หลวมเลย
อุ้ย ตีเลย อุ้ย
ถีบ
อุ้ย
ถีบจึ๊กเฮ้ย
ปั๊บอุ้ย
โอ้
ตีเลย
หุบ
สองพัน
อุ้ย ตีเลยปั๊บปั๊บอุ้ยเสียอุ้ย ลงล่าง
ต่อยโป้ง
อุ้ย
หุบ
อุ้ยอุ้ย
ไป
อุ้ยปั๊บปั๊บอุ้ย ตีนปั๊บอุ้ยปั๊บ ปั๊บอุ้ย ตีเลย
ตี
ตีเลย
ตี
อุ้ย
แทงจึ๊ก
ตี อุ้ยโอ้ยลุกแบบสงสารกลัว อุ้ยปั๊บอุ้ยปั๊บ ตี มา ตีเลยจับปั๊บ อุ้ยอุ้ย
ซ้ายนำ
ตีเลย
โอ้ย
อุ้ย
ซ้าย
อุ้ยเออ ตีเลย
ขา หวด
ตีเลย ขาโต๊ะอุ้ยอุ้ย ตี
พับใน พับในบ้านมึงจิ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย
หวดบึ๊บ ขึ้น โอ้ย
ตีเลย
หวด โอ้ยฟันโป๊ะ ต่อยโป้งก่อนฟัน
โอ้แม่ มีดักแทงก็จับด้วย
จึ๊ก
โอ้ย ตีเลยโบ๊ะโอ้ย ตีเลย
ถีบตรงๆนั่นแหละ เอียงปึ๊บ
ปั๊บหัวปั๊บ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 โอ้ยโอ้ย
เอียงแล้วปั๊บ
ยืดปุ๊บเออเนี่ยตีเลย
เด้งออกไปค่อยโป้ง
เออโอ้ย เว้ยมา
ต้องลงให้นานอ่ะ
เว้ยปั๊บเว้ยจับปั๊บ
เฮ้ยเตะต่อมาไหนเนี่ยนายังเฉิดอยู่
อุ้ย อุ้ย อุ้ย
ยืนไม่เป็นเลย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย เสียบ
เจ้าเล่นยังยืนมวยไหม
ตีเลย ปั๊บอุ้ย
ดื้อโพด
อุ้ย ปั๊บเอออู้ อู้ อู้
เล็กเล็ก
ปั๊บไป
20ลูก
ตี
โอ้ยโป๊ะ
กินก๋วยเตี๋ยวมาเกี่ยวกันนะขอโทษ
10
อุ้ย อุ้ย
ขยับขยับขยับปั๊บเลยยันก่อนเลยจึ๊บ
อุ้ย อุ้ย อุ้ย
ยันก่อนจึ๊บ ต่อยโป๊ะ
อุ้ย อุ้ย อุ้ย
ตาโป๊ะ
อุ้ย
ใต้หนายัง
ตีเลยป๊ะอุ้ย
เข้าป้ายมันก็เอาแขนขวงเขาตาเอาล็อกลง
ตีเลย อุ๊บโป๊ะ อุ้ยอุ๊บโป๊ะ
เอาแป้อยู่
อุ้ย เป่าไป
ทำไงทีนี้
ตีเลย
ดิ้น โป๊ะ
อุ้ยป๊ะอู้
กินฟ้า
ตีเลยป๊ะอู้ อุ้ยป๊ะป๊ะ อุ๊บป๊ะจับ
เร็วเร็ว
จับจับงัดจับอู้มาอุ้ยป๊ะอุ้ย อุ้ย อุ้ย
ก็เลยต่อยโป๊ะต่อยคอ
ตีเลย
กดลงมา
อุ้ย จับอุ้ยป๊ะอุ้ย ตีเลย
กดลงมา กดคอ
อุ้ย อุ้ย
กด
โอ้ ตีเลยอุ้ย
ลงมาโดดขึ้นมา
ตีเลยอุ๊กซ้ายไม่ถึงหลุดอุ้ยตีเลย เตะซ้ายลำตัว
กดลงมาให้ได้
ตีเลย
กดคอ กดคอ อยากใส่มัน กดคอให้ได้
อุ้ย
ดี
อุ้ย
ทำแข้ง
ตีเลย
บ้าน
ทีอุ้ย
ดี
อุ้ย ตีเลยเบอร์ต่อไป อุ้ยปั๊บปั๊บอ่ะอุ้ย
ดี
อุ้ยมาหน้าแจ๊บ
เด้ง
ออก ตีเลยครับ
ตี
ออก
ตีให้ได้
สอง
หาเรื่องหาจังหวะตีให้ได้ตี
ซ้ายกดต่อไป
ตีเข้ากัน
ตีเลยดักเจาะปักไป
ตี
งัดเจาะ
เร็ว
ตีเลยปั๊บปั๊บ
ตีหัวลงมาตี โหเด้งเด้งขยมขยมเด้ง
สอง อุ้ย ตีเลย หน้า
ตี
หน้า
โอ้ตี
เอ้ย
ตี
ปุ๊บขึ้น
ตี
ตีเลย
ตี เร็วตีเร็วตี
อุ้ย
ตีโหตีละตีตีขยมขยม
ตีเลยดัก ต่อไป
ขยมขยมตี
ตี
เอาหัวซุกไว้ตี โอ้ย ซ้าย ซ้ายซ้ายเลยไม่ต้องมาตั้งท่าซ้าย ต่อยฟันโป๊ะ เด้ง โหนลงมาให้เลย โหน โหนตี โหนตี โหน
อุ้ย
โหนตี โหนอยู่แล้วขยม
อุ้ย
ขยมขยมเลยขยมเออ
อุ้ย อุ้ยปั๊บ
ตี
อุ้ยปั๊บอุ้ยปั๊บปั๊บมา
ขยมตี ตี
อุ้ย
ขยมขยมตี
อุ้ย ปั๊บอุ้ย จับ อุ้ย
ตี ตี
จะเด็กกี่ขา จะเด็กลงแล้วกี่ปานนี่ตามปานนี่แล้ว
ลงพื้น20ท่าลมเร็ว
อุ้ย
โหนข้อกับไปเห็น
อุ้ย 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 ปั๊บอุ้ยอุ้ย อุ้ย
เจ็บ
อุ้ย จับจับจับ
ยัดมานี่ ดอกเดียวหนักๆเวียงฟึบ
โอ้
จังหวะเดียวโยกโยกอัดเลยฟึบ
กัดเชือกกัดเชือกตะบัด แม่ตบ
ความแข้ง
โอ้ โอ้เชือกเล็ง
ความลงอีกไว้กว่านั้น ความลงอีก
เดี๋ยวทดเวลา1 นาที
ไว้กว่านั้น ความลงอีกเร็วแห้งกว่านั้น สูงแล้วตะวัดลงอีก
เร่ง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 
สูงแล้วตะวัดลงอีก สูงแล้วตะวัดลงอีก
เร่งเร่งเร่ง
จิ้ม หวด
การออกมันการออก เว้ย
20
เร่งเร่ง
เอาเร็ว
2 3 4
ปากปากปาก
5
สู้เร็ว
ปาก ปาก
2 3
2
5 6 7 8 9
3 5 6
ปากปาก
8 9
2 3 4 5 6 7 8 9
3
2 3 4 5 6 8 9 โอ้ยโอ้ยโอ้ย
9
โอ้ย
ปากปากปาก
โอ้ย โอ้ย
นี่เร็ว เร็ว
เฮ้ย
ขึ้นมา
เฮ้ยเฮ้ย
เร็ว 8 9ที่
อาจารย์พึ่งไปแล้ววะ
ลงพื้น
ไป
ผู้ใดสิไปน้ำมันแล้วมันบ้าเนาะไปแต่4 โมงเนาะ
อุ้ย อุ้ย20
ขยับถีบก่อนเลยจึ๊ก
โอ้ยเยอะ
ขยับเข้าไปหา
เยอะ
ว่าเขาขยับเข้าไปหาเนี่ยเขาเตะไปปุ๊บ
โป๊ะ โอ้ยป๊ะป๊ะ
เนี่ยแต่ว่าโยกไปเนี่ยรอเขาเตะนี่เขาเตะดึงปุ๊บเลยปุ๊บเลย
ดีดิบ 2 3 4
ขยับเข้าไป
5 6 8 9
ขยับเข้าไปปั๊บ
1 2 3 4 5
เขาขยับเราถีบก่อนเลยนี่ เขาขยับเนี่ย ดึงก่อนเลยจึ๊ก
9
ขาได้ก่อนปุ๊บ
โอ้ย โอ้ย
ถีบจึ๊กขึ้นลำตัวเลยปุ๊บ
ไปมือหน้ายัง มือหน้าไปออกไปอาจารย์ไปโอ้ยตีหน้า
มือมันขยับได้นี่
โอ้ยตีหน้าโอ้ยตีดี
จังหวะเขายกก่อนยกมาด้วยเขายกด้วย
ยิบโอ้ย ทีโอ้ย
จังหวะเขายก
ปั๊บ
ถีบขึ้นเขามือเขา
เนี่ยตีเลยปั๊บปั๊บ
เขายืนเขายืนใส่เขาก่อนเลย
โอ้
เร่งใส่ก่อนเลยปึ๊บ
ตีเลย
หนึ่งพันหนึ่งพัน
มันยกถีบเราก้าวไปถีบ
โอ้ย โอ้ยขโมยป๊บอุ้ยไม่คมเลยขโมยป๊บขโมยคมเลยโอ้ยขโมย
แต่ว่าท่านกับบัง
โอ้ยอย่าดึงดิ
ถีบจึ๊ก
ทิ้งเลยเอ้ย
มือเนี่ยมันคือแข็งแต่มือ
มือก็แข็งท้องก็แข็งร่างกายแข็งหมดแล้วนี่มัน
แล้วมาเอาเติมตอนนี้
จึ๊ก
ไม่ต้องไปเลย
โอ้
แข่งโก้ไม่ได้
มันบ่ได้นี่ว่ะจึ๊ก
กระชากออกไป ลื่นอย่างกับปลาไหล
จึ๊ก ย้ำเอาไว้จึ๊ก
ครับ
ตาหนาละจึ๊กลงไปจึ๊กไปอีกว่ะจึ๊กไปอีกเขาเซ่กับคางละ
อุ้ย ตีเลย
เขาเซ่มันก็ถีบซ้ำเอาไว้ก็ล้มตึงเลย
ปุ๊บปั๊บ กด ปั๊บมา เนี่ยตีเลย
ยืนกลางๆดีๆผมถีบ
โอ้ย โอ้ย
ถีบปึ๊บมันเอียงปั๊บมึงข้าวเขาก็ยันซ้ำ
เนี่ยตีหนูเตะส่งมุมเลยวะ
สองพันสองพัน
จึ๊กเอียงคางปั๊บ
ตีหนูเว้ย
เตะเปี้ยงเข้าไปกับหันติวเลย ยันว่าถีบจึ๊กเสียหลัก เปี้ยงเลย
แม่ยังมั่งก็ได้ โอ้ เอาคืนเหรอ เดี๋ยวเจอสิงดำหน่อยลูกพี่เจอสิงดำ
ครับ เขายับมึงก็เขายับมึงถีบก่อนเลยนี่เขา ดูดีๆดูช่วงนี้จะเห็นหมด ดูช่วงนี้จะเห็น ฟันขาปั๊บ พับในปุ๊บ
อุ้ย
ต่อยโป้งปุ๊บตีนซ้ายปั๊บ
ตีหนูอุ้ย นับป๊อก
แย่แย่แย่ตีเปี้ยง
อุ้ย อุ้ย
Putain, comment il enchaîne le petit âne depuis tout à l'heure.
โอ้ ย แย่แย่แย่ตีปุ๊บ
เย็บอุ้ยเย็บอุ้ย อุ้ยอุ้ย
ถอดออกหรือ
ปุ๊บ ปุ๊บไปต่อไป
มึงแง่มึงแง่ก่อน
เนี่ยตีหนูเว้ย
ปุ๊บ
โอ้ย โอ้ยปั๊บอุ้ย
สี่พันสี่พัน
งัดโจ๊ะโอ้ยปั๊บอุ้ย
ยกออกฟัน
สี่
ปั๊บ
ปุ๊บ
พันสี่พัน
อุ้ยปั๊บอุ้ย โอ้ยโอ้ย
เข้าไปยังได้เข้าไปยังสี่เขาก็ฟันก่อนมึงตัว
ตีหนูเว้ย
เข้าไป เจ็ด
อุ้ย
เห็นไหม
คือแบ่งลงแขก
ตามดิตามดิตามดิ
คือแบ่งลงแขก
ตามดิ
ยับ เห็นไหม
เจ๊แบบ
เร็ว
เตะเงี้ยว
ปุ๊บ
เออมองชัด มองดูแล้วมันเป็นยังไง เด้ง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 
มืออยู่สีใดมือ
เด้งเด้งกระดูก
อยู่ใกล้นี่
เฮ้
อยู่ใกล้
ย
ดึงออกปุ๊บโต้ปั๊บเลย
โอ้ยเจ๊แบบไม่ใช่กระดูก
เล่นแล้ว20
ขยับปั๊บถีบจึ๊ก
เด้ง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 
เวลาเขาเวลาจับ
2 3 4 5
จับ จังหวะเขาตี
พัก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 
ตี ตี
พัก
ตีให้มันตี เวลาเขาตีมึงเวลา
พักพัก
เขามาดึงปุ๊บมึงขามันนำยัดได้เลยนี่เห็นไหม ดึงครับ โอ้ซาโหดจังหวะเดียวปุ๊บ จึ๊ก ปุ๊บ จึ๊กปุ๊บ จึ๊กเร็วๆเลย ตีเปี้ยง โอ้โหจะตีได้เนาะ ลงพื้น50ดู
ลอยนึง
ซาโหด
หมดแล้วบ่ อุ้ยแหมมีเหลืองออกเลย โอ้คืนนี้หนังตะลุงอยู่อ่ะ